จากทรานซิสเตอร์ที่แม่งเปลี่ยนโลก ตอนนี้วิศวะมันคิดขั้นต่อไป ทำไมกูต้องมานั่งเสียบทรานซิสเตอร์ทีละตัววะ รวมแม่งไปเลยดิ และนี่แหละคือจุดกำเนิดของวงจรรวมหรือ IC ที่แม่งโคตรเฟี้ยว วงจรรวมหรือ Integrated Circuit IC ก็คือการเอาทรานซิสเตอร์หลายร้อย หลายพันตัว มายัดรวมกันอยู่ในแผ่นชิปเล็ก ๆ ขนาดปลายนิ้ว จากที่เคยต้องใช้เครื่องขนาดตู้เย็น ตอนนี้มึงย่อได้เหลือเท่าปล่องรองเท้า พอมี IC ปุ๊บ คอมแม่งเล็กลง ราคาถูกลงใช้งานง่ายขึ้น นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลหรือ พี ซี ที่พวกเนิร์ดในโรงรถแม่งเริ่มทำกันเองได้ Apple One ของ Steve Jobs กับ Steve Wozniak ก็เกิดในยุคนี้แหละ มึงคิดดูนะ จากโรงกะลากบ้านๆกลายเป็นบริษัทพันล้าน หรือ IBMPC ที่เปิดตัวมาแม่งก็ปังทั่วโลก คอมกลายเป็นของที่ทุกบ้านเริ่มอยากมี จากเดิมที่คอมมีแต่พวกนักวิทย์ใช้ แต่พอเป็น พี ซี ปุ๊บ เด็กมหาลัยก็ใช้เขียนโปรแกรม นักธุรกิจก็ใช้พิมพ์เอกสาร เกมเมอร์ก็เริ่มกดเกม Space Invader กันละ โลกแม่งเปลี่ยนไปตลอดกาล สรุปง่ายๆ IC คือการรวมแก๊งเล็กๆ ให้กลายเป็นกองทัพดิจิตอล กูบอกเลยว่าแม่งคือประตูที่พาเข้าสู่โลกคอมแบบที่เราเห็นกันทุกวันนี้ โอเคเว้ยไอ้น้อง ยุค IC คือการปูทางเข้าสู่ไมโครโปรเซสเซอร์ที่แม่งจะโหดกว่าเดิม เพราะมันคือสมองของคอมจริง ๆ ตอนหน้ากูจะพามึงไปเจอตัวเปลี่ยนเกมของจริง